สวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจ Lightning นะครับเป็นกิจสายฟ้านะครับแสงเป็นแสงนะครับกิจแสงนะครับ กิจนี้เข้ามาใหม่นะครับเป็นซีรีส์ใหม่นะครับในเซิร์ฟไทยนะครับ แต่ชื่อมันหายไปไหนวะ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันในด่านเลยครับกดเลยครับ
ครับผม
มาแล้วมาแล้ว นี่ Lightning นนท์ถือดิ เนี่ยครับลักษณะคนถือนะครับภายนอกนะครับ เดี๋ยวถือใกล้ๆนะนี่ มันไม่ค่อยเรืองแสงเท่าไหร่นนท์มานี่มานนท์
โอเคโอเค
มายืนที่แสงมา น่าสังเกตว่ามันจะแววขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ มีคราบเลือดด้วยนะครับ แต่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับคุณนนท์ครับลองแทงผมหน่อยครับ มันจะมีสายฟ้าด้วยนะครับ อีกทีดิอีกทีดิ เต็มจอเลย โคตรเกรียน นะครับ
ที่ท้องสองขีดตายครับ
มีดนี้จำหน่ายในคลังแสงนะครับตอนนี้นะครับ ไปซื้อกันได้นะครับอยู่ที่200เอ้ยใช่750เคสนะครับ ต่อวันนะครับ เดี๋ยว ลองแทงดิหันหลังดิ <laughs> อีกทีดิ ปิวเลย Lightning ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์มากนะ ไหนลองแทงผมดิ
เอานะเดี๋ยวจัดที่เท้า
ที่เท้าอ่ะที่เท้า
คลิกซ้าย
นี่
เหลือเท่าไหร่ครับ
เนี่ยครับ สังเกตว่าถ้าแทงนะครับตอนที่เรายังไม่ตายนะครับ เอฟเฟกต์มันจะขึ้นขอบจอนะครับแต่เมื่อเวลาเราแทงแล้วตอนตายนะครับเอฟเฟกต์จะขึ้นทั่วหน้าจอครับรวมถึงตรงกลางจอด้วยนะครับแทงเลย แทงเลยนี่นะครับตรงกลางมันจะขึ้นเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ <laughs> ไปลองไปฆ่าคนแถวแถวในเซิร์ฟหน่อย
ไป ไป
นี่มาเลย เนี่ยครับมีดนะครับ เนี่ยถ้าอยู่ในร่มมันจะไม่เรืองแสงนะครับถ้าอยู่ที่มีแดดลงมานะครับ เนี่ยมันจะเรืองแสงนะครับ นี่ โคตรเท่เลย ไป ได้ไม่รีบ มีดนี่ก็ดีอย่างหนึ่งครับมันเป็นมีด เป็นมีด เล็กเล็กยาวเรียวๆไม่ใหญ่เกินไปนะครับ มันไม่บังจอนะครับเวลาเราเล่นเกมนะครับเล่น PB นะครับ มันไม่บังจอมากเกินไปนะครับ ไปเว้ย เอ้ยเอ้ย อ่ะนี่ครับเอฟเฟกต์นะครับขึ้นเต็มจอเลยนะครับ ไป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  เอฟเฟกต์นี้ไม่ค่อยเกรียนนะ โอ้ย แสบตามาก เวลาโดนมีดเนี่ย ฟันกันเอง มาแล้วมาแล้ว <laughs> ตาย ไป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  ระเบิดระเบิดแมทคิวไม่แมทคิว แทงแทงจิ้ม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 มีแทงปลามีแทงปลา เอ้า <laughs> เออเฮ้ย <laughs> อุ๊ยดับไทยโบราณ <laughs> โอ้ปิวเลยอะน้อง ไป เฮ้ย โอ้ยหน้ากากเขาดีจริงฟันอะไรมึง <laughs> หัวแตก ไป
Chain Slugger.
โอ้ยมันเนี่ยเยอะแยะปะ <laughs> เมื่อสนใจแต่คนยืนนิ่งนะครับเลยไม่ดูรอบข้าง ไปเลยโอ้โอ้ย มา เฮ้ย ทำไมวะทำไมวะ ทำไมวะบินเลยกู โอ้ได้กลับมาหนึ่งตัวด้วย ตาย <laughs> อุ้ยเห็นแล้วเปล่าเนี่ยโอ้ยเบื่อเลย มีดนี้เล่นยากชิบหายเลย นะครับ ความไกลนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับพอประมาณ อ้าวจบแล้วเหรอ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่ดูคลิปจนจบนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ก็กด Subscribe นะครับ ถ้าคนไม่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ <laughs> ผมก็ขอจบการเล่นเพียงเท่านี้นะครับ